สวัสดีครับ วันนี้หนูที่ดินสวยจังหวัดระยองนะครับ พามาชมที่ดินแบ่งล็อกนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ตารางวาละ 3,900 ถึง 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยยางอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เป็นที่ดินแบ่งล็อกที่อยู่ห่างจากถนนสุขุมวิทเพียง 800 เมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางเข้ามาก็สะดวกสบายมากๆเลย เป็นทางคอนกรีตที่เชื่อมระหว่างถนนสุขุมวิทเข้ามานะครับ เป็นถนนคอนกรีตกว้าง 8 เมตรนะครับ เราก็มาถึงที่ดินก็เป็นทางลาดยางเข้าไปสู่แปลงที่ดิน ระบบสาธารณูปโภคครบครันนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ต ถนนเข้าโครงการก็เป็นถนนลาดยางสาธารณะกว้าง 6 เมตรนะครับ อยู่ในชุมชนไม่ห่างจากตลาดหรือว่าศูนย์การค้าในอำเภอแกลงนะครับ ห่างถนนสุขุมวิทเพียง 800 เมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย แปลงเล็กสุดเริ่มที่ 247 ตารางวานะครับ ตารางวาละ 3,900 บาทเท่านั้นนะครับ ทำเรื่องยื่นกู้ธนาคารให้พร้อมนะครับ เดินทางไปพักผ่อนชายหาดแม่พิมพ์ก็ 15 นาทีเท่านั้นนะครับ เป็นที่ดินที่ไม่ไกลทะเลไม่ไกลน้ำตก ไปน้ำตกพักผ่อนน้ำตกเขาชะเมาก็ประมาณ 30 นาทีนะครับ จากที่ดินแปลงนี้ ห่างศูนย์การค้าโรงพยาบาลก็ประมาณ 10 นาทีเท่านั้นนะครับ ห่างถนนสุขุมวิท 800 เมตรเท่านั้นนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ พร้อมยื่นกู้ให้เรียบร้อยเลยครับ สนใจก็ติดต่อหนูเก๋เข้ามาได้เลยนะครับ ที่ดินผ่อนได้นะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านที่ดินสวนผลไม้ให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ